รู้หรือไม่ว่าถ่ายรูปติดบัตรประชาชนหรือว่าถ่ายรูปติดบัตรต่างๆก็มีสีเสื้อต้องห้ามนะครับ สีเสื้อต้องห้ามก็คือสีเสื้อที่เป็นกาลากินีเพราะฉะนั้นถ้าคุณถ่ายรูปติดบัตรอันนั้นอันนี้เวลาคุณใช้รูปในบัตรหรือว่าใช้บัตรประชาชนนี้โอกาสที่จะเจอกับความโชคร้ายหรือว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับวันอาทิตย์นะครับสีเสื้อต้องห้ามเลยนะครับคือสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับอันนี้ไม่ควรใส่ไปเลยนะครับเพราะจะเพิ่มความโชคร้ายแล้วก็แถมเพิ่มอีกสีหนึ่งนะครับก็คือพวกสีดำๆนะครับไม่ควรใส่เลยเพราะไม่ไม่ดีครับ สำหรับวันจันทร์นะครับสีที่ไม่ควรใส่เลยนะครับก็คือสีแดงครับเพราะว่ามันจะมันจะเพิ่มความโชคร้ายหรือเพิ่มอุปสรรคปัญหาให้ให้กับคุณนั่นเองแล้วก็สีที่ห้ามอีกสีหนึ่งนะครับก็คือสีดำครับอย่าใส่เลยนะครับ วันอังคารนะครับสีต้องห้ามนะครับที่ไม่ควรใส่เลยนะครับก็คือสีเหลืองกับสีขาวนะครับเพราะว่าถ้าใส่สีนี้ไปนะครับคุณจะคุณจะสังเกตได้ว่าวันนั้นนะครับจะเจอแต่ปัญหาอุปสรรคทั้งวันเลยครับ สำหรับเช้าวันพุธนะครับสีที่ไม่ควรใส่เลยนะครับก็คือสีชมพูครับสีชมพูก็คือสีหวานๆนั่นเองสีแบบเหมือนคนที่กำลังมีความรักนั่นเองนะครับก็ไม่ควรใส่สีนี้นะครับแม้ว่าจะ in love แค่ไหนก็ตามนะครับข้ามสีนี้ไปได้เลยครับ สำหรับคนวันพฤหัสนะครับสีที่ไม่ควรใส่เลยนะครับก็คือสีดำครับหรือสีน้ำตาลนะครับสีนี้ห้ามได้ห้ามเลยนะครับ วันศุกร์นะครับสีเสื้อนะครับที่ไม่ควรใส่เลยคือสีเสื้อที่มีหลายๆสีในตัวเดียวกันนะครับเช่นสีรุ้งบ้างหรือว่าสีตระกูลผ้ามัดย้อมหรือว่าสีที่มันแบบรวมๆกันนะครับหลายๆสีนะครับอันนี้ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ สำหรับคนวันเสาร์นะครับสีเสื้อต้องห้ามนะครับที่ห้ามไปถ่ายรูปติดบัตรประชาชนหรือว่าถ่ายรูปติดบัตรต่างๆนะครับก็คือสีเขียวนั่นเองนะครับให้ระวังนะครับอย่าใส่เสื้อสีเขียวหรือว่าห้ามใส่เสื้อสีเขียวได้เลยก็ดีนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับที่กำลังมองหาสีเสื้อใหม่นะครับเพื่อไปถ่ายรูปติดบัตรประชาชนเพราะว่าบัตรประชาชนนะครับถ่ายมาครั้งหนึ่งนะครับใช้ได้นานเลยนะครับแล้วก็รูปติดบัตรต่างๆถ่ายเอกสารต่างๆอีกนะครับ